เอาสวยๆงามๆนะครับผมแม่ผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่บ้านนะครับผมมาชมกันนะครับผม
แม่ผู้ใหญ่บ้านหัวสูงกับแม่ผู้ใหญ่บ้านกกอก
ครับ ครับผม ครับผม แม่ผู้ใหญ่บ้านโขสูงกับแม่ผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับมารำร่วมกันพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสวยๆทั้งสองท่านเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใหญ่หัวสูงเลย ที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่แม่ผู้ใหญ่นะ
พ่อ เมียผู้ใหญ่ครับผม
แม่ผู้ใหญ่เลยนะเป็นผู้ใหญ่เลยนะ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเลยนะบ้านหัวสูงเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะบ้านหัวสูงเป็น
อันนี้ก็
เมียพี่ดอนแต่ว่าแกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับผม
เมียพี่ดอนแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับเมียพี่ดอนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมแต่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านโกสูงนะครับผม
ผู้ใหญ่บ้านหัวสูงนะคะ
โอเคนะครับผมพ่อแม่
เมียผู้ใหญ่บ้านกกอก
ครับเมียผู้ใหญ่นิ่มนะครับเมียผู้ใหญ่นิ่ม พ่อแม่พี่น้องนะครับผมมาลำร่วมกันพ่อแม่พี่น้องสวยสดงดงามนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่า บ่าวต๋อยอยู่บ้านนี้นะครับผมก็เลยรู้สถานที่
สวยงามมากเลยนะคะลำบาโซ
ก็เลยรู้คนเยอะนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาขอบคุณนะครับผมที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมตอนนี้954แล้วพ่อแม่พี่น้อง954แล้วนะครับผม เอาดันๆด้วยนะครับดันๆ 1,000 ด้วยพ่อแม่พี่น้อง สวยมากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสวยมากนะครับผมอรชรออนแอนนะครับลำสวยจริงๆนะครับผม หายากนะหาดูได้ยากพ่อแม่พี่น้อง หาดูได้ยากจริงๆนะครับ บ่าวต๋อยพามาชมเนี่ยชมแต่ภาพสวยๆงามๆนะพ่อแม่พี่น้องนะครับเอาลุงมนอดใจไม่ไหวพ่อแม่พี่น้องลุงมนนะครับผมต้องลำไปด้วยพ่อแม่พี่น้องนะครับผมโอ้โห ลุงมนเสดิร์ดไปด้วยนะครับผมลุงมนก็ อ่อนช้อยพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่อนช้อยสวยสดงดงามมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม น้องแพมกับคุณแม่นะครับผม ลำสวยๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาอีกนิดนึงนะครับผม 1,000 ท่านนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอีกนิดนึง เอาดันๆด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องดันๆบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอามาชมภาพสวยๆงามๆนะครับอันนี้ไม่ การลำจะแหวกแนวจากบ้านกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหนะครับดนตรีจะ คึกคืนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องจังหวะจังโคนนะครับ มืออาชีพนะครับในการรำมืออาชีพ ถ้าพูดถึงการรำแล้วนะครับผมยกให้บ้านขัวสูงเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาช่างพงก็เอาแล้วครับผมช่างพงเสดิร์ดแล้วช่างพงเสดิร์ดแล้ว <laughs> เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องก็ สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะสวยสดงดงามเหมือนเดิม นะคุณโมแมมนะ คุณลูกพินนะครับส่งรูปการ์ตูนมาให้ด้วยนะครับผมส่งรูปการ์ตูนมาให้ด้วย ตอนนี้ เป็นท่ารำของบ้านขัวสูงนะครับผมตอนนี้ที่ใช้ออกงาน ประจำนะครับใช้ออก บุญพระป่ากฐินนะครับผมภายในวัดนะครับผมก็จะใช้เพลงนี้นะครับผมในการรำพ่อแม่พี่น้อง สวยสดงดงามมากเหมือนเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ ทำไมงามแบบนี้พ่อแม่พี่น้องทำไมงามแบบนี้ เอาดัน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 นะครับผมเอาดันดัน20,000 ซับด้วยพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวต๋อยดันดัน20,000 ซับด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กดไลค์ให้แล้วนะครับบ่าวต๋อยกกอกครับผมขอบคุณครับ แม่ผู้ใหญ่ เก่งขึ้น รำกับมือนะครับมืออาชีพใช่ใช่ครับชุดนี้เป็นมืออาชีพเด้อพ่อแม่พี่น้องนะชุดนี้เป็นมืออาชีพ ก็จะ รำในงานบุญพระป่ากฐินนะครับผมก็จะรำแบบนี้นะครับผมต้นตำรับของบ้านขัวสูงนะครับ เอามืออาชีพมาเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เอากราบขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยนะครับใกล้ถึง 1,000แล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนะครับ บ่าวต๋อยกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ไม่หันไปทางนู้นนะครับผมพ่อแม่น้องไม่หันไปทางเสียงเพลงนะครับเสียงเพลงจะดังแต่ว่าเสียงของบ่าวต๋อยจะไม่ดังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สมอน Channel
ขอบคุณเด้อครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็ขอให้ FC นะครับ
โอเคคุณบมเทพบ่าวต๋อยให้อยากให้ได้ยินเสียงเพลงนะครับก็เลย เสียงจะ เบาๆหน่อยเด้อ แต่ทีนี้บ่าวต๋อยอยากให้ได้ยินเสียงพูดครับตอนนี้ เอาสวยไหมครับสวยไหมครับพ่อแม่พี่น้อง สวยนะ เอารำสวยนะครับผมรำสวย
คุณเทพี่ให้หัวใจมาคุณดิ้งรำสวยค่ะคุณโปโปโนใครไม่เชื่อช่างเขาแล้วแต่นะครับขอบคุณน้องฝากมากดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณครับ FC จาก
เอาลำสวยๆนะครับทุกท่วงท่าทำนองนะครับผมจะสวยสดงดงามมากเลยพ่อแม่พี่น้องนะ สวยมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม โอ้สวยๆนะครับท่าสวยๆแล้วก็ฟ้อนรำแบบ อ่อนช้อยงดงามมากเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาพี่รอมมาครับพี่รอมมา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 พี่รอมมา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 พี่รอม วันเกิดของเขาวันนี้น่ะ โอ้โห สวยจริงๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่อนช้อยด้วยนะครับผม มืออาชีพนะครับ ชุดนี้มืออาชีพ เอาดัน 1,000 ด้วยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ดัน 1,000 ด้วยเด้อ ครับผม คุณพงศักดิ์ครับผม ชุดนี้มืออาชีพนะครับผม ถ้ารำบุญประจำปีหรือบุญประจำปีหรือบุญกฐินผ้าป่านะครับผม ก็ต้องเอาให้ชุดนี้นะครับไปรำ แล้วก็รำท่านี้นะครับผม ท่านี้เพลงนี้ที่ไปรำแห่กฐินผ้าป่าแต่ละปีแต่ละปีนะครับผม นางรำก็จะเป็นชุดนี้นะครับผม เอามืออาชีพมาจริงๆ พ่อแม่พี่น้องนะ ท่วงท่าการรำจะสวยสดงดงามมากนะครับ ดูตั้งแต่การขยับเท้านู่นนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ อ่อนช้อยแล้วก็สละสลวยมาก พ่อแม่พี่น้อง
ประมาณ 50
ครับผม พ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้องการรำก็จบไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ